การเข้ามากระทันหันของความโชคดีค่ะทำให้ผู้อื่นพูดถึงคุณเป็นอย่างมากนะคะ รวมถึงใครบางคนนะคะ เขาชื่นชมชื่นชอบคุณเป็นพิเศษค่ะ เป็นกรณีพิเศษเลยนะคะแรนดอมนี้ค่ะเราจะไปดูกันนะคะว่า คนที่กำลังชื่นชมคุณกำลังพูดถึงคุณไม่หยุดพูดถึงคุณอย่างหนักนะคะ ตอนนี้เขาพูดถึงคุณในเรื่องอะไร คุณมีอะไรให้เขาต้องชื่นชมชื่นชอบขนาดนั้นนะคะ รวมไปถึงคนทั่วไปค่ะ ที่กำลังพูดถึงคุณที่กำลังจับตามองคุณค่ะ จะเป็นพลังงานแบบไหน สายลุงนะคะนำคุณเข้ามาค่ะไพ่10ถ้วยนะคะ ความโชคดีที่จะเข้าหาคุณแบบกระทันหัน แบบจักรวาลจัดสรรแบบคนที่ใช่ในเวลาที่พร้อมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นและทำให้คนอื่นค่ะ รู้สึกชื่นชอบคุณที่สุดในช่วงนี้นะคะ ใบแรกนะคะ ราชาถือไม้ค่ะคำพูดคำจาของคุณนี่แหละค่ะ มันทำให้คนอื่นค่ะ ต้องรู้สึกยอมรับนะคะ ตอนนี้ค่ะไม่ว่าคุณจะพูดอะไรใครๆก็สนใจไปหมดนะคะคำพูดของคุณดูมีค่า ดูมีราคาขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่รักษาคำพูดมากๆ แล้วก็ไม่ชอบให้ผู้ใดค่ะไม่รักษาคำพูดนะคะคำพูดคุณเหมือนประกาศสิทธิ์พูดอะไรมักเกิดขึ้นจริง นี่คือสิ่งที่คนอื่นชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมในตัวคุณนะคะ และเป็นสิ่งที่ใครได้หลายคนกำลังจ้องมองมาที่คุณนะคะ ช่วงนี้พลังงานการพูดของคุณค่ะ เหมือนมีประกาศสิทธิ์ทักอะไรก็แม่นพูดอะไรก็มักจะเกิดขึ้นนะคะ และไม่แน่ค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะเซนส์แรงฝันแม่นนะคะทำให้คนรอบข้างรู้สึกขนลุกตามกันไปเลยค่ะ เราไปดูกันต่อนะคะ มีอะไรที่น่าสนใจอีกคะ ใบที่2คือไพ่ที่นำคุณเข้ามาเลยค่ะ ความสุขค่ะ คุณพูดอะไรก็เป็นพลังบวก คุณพูดอะไรก็เป็นสิ่งที่ทรงพลังนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะพูดในเชิงพร้อมบวก แต่ว่าคำพูดของคุณค่ะ มันส่งเสริมพลังงานในตัวตนของคนนะคะ ทำให้คนอื่นค่ะลุกขึ้นสู้ได้ทำให้มีความหวังมีพลังที่จะก้าวต่อ สายรุ้งคือความหมายของการเริ่มต้นใหม่ อะไรที่พิเศษอัศจรรย์นะคะ เป็นพลังงานธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของคนทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะ คุณทำงานเกี่ยวกับการพูด คำพูดของคุณจะมีอิทธิพลต่อใครหลายๆคนทำให้คนหลงไหล ทำให้คนชื่นชอบ อยากเข้าหา อยากเข้าใกล้ อยากฟังเสียงคุณ อยากพูดกับคุณนะคะ นี่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้คุณค่ะ เป็นที่รัก เป็นที่รู้จัก พลังงานวันนี้ดีนะคะ สายรุ้งนำคุณเข้ามา และไพ่ราชาถือไม้ค่ะ ออกมาการันตีพลังงานให้คุณ คำพูดของคุณมาจากจิตวิญญาณ มาจากเนื้อใน มาแบบใจจริงอยากจะพูดนะคะพอคุณพูดออกไปจากความรู้สึกที่แท้จริงคนที่ฟังเขาก็รับรู้ได้ถึงพลังงานความจริงใจยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นนักขายนะคะช่วงนี้ค่ะคุณจะขายแบบของดีจริงถึงขายไม่ขายอะไรมั่วไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไรจนเกินงามคุณทำคุณใช้คุณเห็นผลลัพธ์คุณถึงแนะนำต่อคุณเป็นคนที่เอาจริงเอาจังมากนะคะไม่ใช่แค่อยากจะขายโฆษณาเพียงเท่านั้นคุณยังใช้จริงทำจริงคุณจะได้รับความน่าเชื่อถืออนาคตค่ะคุณมีโอกาสเติบโตใครหลายๆคนนะคะจะพยายามเข้าหาคุณจะถูกดึงดูดเข้าหาคุณเป็นอย่างมากและนี่คือสิ่งที่คนรอบข้างกำลังพูดถึงคุณนะคะก็คือพลังงานคุณเปลี่ยนพลังงานคุณมันมีพลังขึ้นคำพูดของคุณค่ะมันดูหนักแน่นนะคะใครเห็นใครรักใครได้ฟังต้องมนเลยนะคะใบต่อไปค่ะราชาถือเหรียญค่ะเห็นไหมคะถ้าเกิดว่าได้ใจของคนอื่นสิ่งอื่นคุณก็ได้ด้วยทรัพย์สินเงินทองค่ะไหลมาเทมาคุณขายความจริงใจอะไรที่คุณพูดออกไปหรือว่าสิ่งที่คุณ กำลังทำคุณทำจากประสบการณ์จริง จากสิ่งที่คุณจับต้องได้จริงๆนะคะมันถึงสร้างเม็ดเงินเม็ดงานให้กับคุณได้นี่คือความโชคดีค่ะคนอื่นชื่นชมในตัวคุณเพราะคุณเป็นพลังงานที่ไม่หลอกลวงผู้ใดขายความจริงใจนี่คือสัญลักษณ์ของคุณนะคะใบที่4ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ2ถ้วยพลังงานพิเศษค่ะคนพิเศษคนที่ชื่นชมคุณเป็นพิเศษคนที่พูดถึงคุณมากกว่าคนอื่นก็มีนะคะ2ถ้วยค่ะชอบแบบหลงไหลชอบแบบหัวปักหัวปั๊มชอบแบบไม่ได้ยินเสียงเธอนอนไม่หลับมีคนแบบนั้นอยู่จริงนะคะถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะคุณจะยังไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรือรู้จักไปแล้วก็ตามนะคะเขาชื่นชมชื่นชอบคุณเป็นพิเศษ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าในใจเขาเกี่ยวกับคุณในตอนนี้นะคะ เขาพูดถึงคุณอย่างไร อย่างแรกที่เขาพูดถึงคุณนะคะเราไปสุ่มด้วยกันค่ะอย่างแรกก็คือไนท์ถือเหรียญคุณเป็นคนที่ขยันมากคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่เอาการเอางานคุณเป็นคนที่มีดวงจิตบริสุทธิ์มากใครกันทำไมถึงเก่งขนาดนี้นี่คือสิ่งที่เขากำลังพูดถึงคุณนะคะเวลาที่คุณทำงานเวลาที่คุณทำในสิ่งที่คุณรักค่ะมันดูมีเสน่ห์ไม่ใช่คนที่ไร้สาระไปวันๆไม่ใช่นะคะเขาพูดถึงคุณในเรื่องการทำงานคุณอาจจะไม่ได้ทำงานเร็วขนาดสายฟ้าแลบไม่ใช่นะคะคุณไปเรื่อยๆแต่ว่ามันไหลไปแบบมีเสน่ห์มีทิศมีทางมีอนาคตนั่นคือสิ่งที่เขาพูดถึงคุณนะคะ ใบที่2ค่ะราชาถือถ้วยและเขาก็ชอบคุณมาก ถ้าเกิดว่าคุณกับเขายังไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะคะ เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าเขาได้ชอบคุณมาก ชอบคุณตั้งแต่แรกเจอ ไม่สามารถหยุดส่องคุณได้เลย พูดถึงคุณไม่หยุดนะคะ และเวลาที่เขาเอาเรื่องคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังค่ะ คนอื่นก็ยอมรับในตัวตนของคุณ คนอื่นก็เชียร์ให้เขาเข้าหาคุณ ยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดนะคะ มีคนกำลังหมายตาต้องใจคุณ อยากเข้าหาอยากเข้าใกล้ อยากไล่ล่าตัวตนของคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเขาอยากเข้าหาคุณจริงๆ เขาจะชนะใจคุณได้หรือไม่นะคะ อุ๊ย ใบนี้ออกมา8ไม้ค่ะ พลังงานของคุณไม่ธรรมดานะคะ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อรอใคร และคุณไม่จำเป็นต้องดึงดูดผู้ใดด้วย คุณมีพลังงานความมั่นใจสูงนะคะ ความมั่นใจไม่ได้แปลว่าคุณทนงนะคะ แต่คุณเชื่อในจิตวิญญาณของคุณ คนที่ใช่ในเวลาที่พร้อมต้องมาหาคุณแน่นอน 2ถ้วยนะคะ คุณไม่อยากจะดึงดูดผู้ใด คุณขอให้จักรวาลจัดสรรดีกว่า ถ้ามันจะใช่มันจะเข้าหากันเอง มันจะลงล็อก มันจะลงเอย จะไม่มีพลังงาน toxic คุณไม่ขอถอยหลังไป toxic แล้วนะคะ พลังงานของคุณคือชัดเจนค่ะ ยิ่งคุณชัดเจน ยิ่งคุณแตกต่าง เขาก็ยิ่งต้องการคุณ เขาจะยิ่งชอบคุณนะคะ ใบต่อไปค่ะ อุ๊ย 7เหรียญเห็นไหมคะ ยิ่งชอบ ยิ่งรู้จัก ยิ่งรักคุณ ยิ่งคลั่งไคล้ในพลังงานของคุณค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ เด็กถือไม้ค่ะ ยิ่งแตกต่างยิ่งน่าสนใจ คนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาพูดถึงคุณอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ8ไม้ค่ะ 8ไม้กับ2ถ้วย 8228 เป็นเลขแห่งแรงดึงดูดนะคะ เลขแห่งพลังงานอุปถัมภ์ค่ะ สิ่งแรกที่เขา อยากจะพูดถึงคุณมากก็คือ คุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดสูงมาก เป็นคนที่แปลกในหลาย ๆ เรื่องนะคะทำให้เขาตกหลุมรักได้แบบไร้เงื่อนไขเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีอะไรที่มากกว่าคำว่า เก่ง เด่น สวย ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายค่ะ คุณเป็นผู้ชายที่ทำให้เธอคนนี้รู้สึกมีพลัง รู้สึกมีแรงผลักดัน คุณเป็นคนที่มีพื้นฐานที่ทำให้เธอรู้สึกว้าวได้นะคะ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามา หากเธอจะพูดถึงคุณได้นะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นสัญลักษณ์8ไม้ คือคนที่เอาการเอางานมาก มีลักษณะโดดเด่น ความเก่งเฉพาะตัว ถ้าเกิดเขาจะพูดถึงคุณ คุณต้องมีอะไรที่คล้ายเธอ เพราะว่ามันขึ้นไพ่2ถ้วยนะคะ คุณต้องโดดเด่น คุณต้องเก่ง คุณต้องขยันเหมือนกัน เธอถึงจะพูดถึงคุณ เพราะว่าเธอคนนี้ค่ะ เห็นไหมคะ มองไกลมาก มองไกล ไม่ได้มองที่ใครรวยใครจน แต่มองว่าใครมีความพยายามกับชีวิต ใครมีเป้าหมาย ใครที่พยายามฝึกพัฒนาสติปัญญาตัวเองอยู่ ไม้นะคะ เป็นสัญลักษณ์แห่งไฟ ไฟคือสัญลักษณ์แห่งปัญญา จุดเริ่มต้นของความก้าวหน้าคือปัญญา เธอจะเชื่อเช่นนั้นนะคะ ไม่ได้ดูชาติกำเนิด ไม่ได้ดูว่าตอนนี้คุณมีอะไร แต่กำลังมองว่าชีวิตคุณจะไปทางไหน นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เธอจะพูดถึงคุณ ยิ่งคุณเป็นคนที่ดูมีความคิดมาก ดูเป็นคนที่พัฒนาตัวเองแบบไม่คิดที่จะหยุดนะคะ เธอยิ่งชอบ เธอยิ่งจะพูดถึงคุณนะคะ เธอไม่ชอบคนที่เอาแต่โทษโชคชะตา แต่ว่าไม่ได้ปรับไม่ได้แก้ไขอะไรตัวเองเลย เธอจะไม่ชอบคนเช่นนั้นนะคะ และคนส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะคะ เราทุกคนเกิดมาเพื่อพัฒนาชีวิตของตัวเอง มันจะพัฒนาได้ทีละนิด มันก็ยังดีกว่าเรายอมจำนนไม่เดินทางต่อนะคะ นี่คือจากหน้าไพ่ค่ะ สิ่งที่เธอและเขาพูดถึงคุณนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายค่ะ และยิ่งถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ7เหรียญค่ะ7เหรียญคือสัญลักษณ์ของคนที่มีความพยายามมีความขยันนะคะ รู้จักเก็บรู้จักออม ไม่ใช่ผู้ชายที่หาวันนี้กินวันนี้หมดไม่ใช่นะคะ หามาแล้วก็ไม่พอใช้ยืมต่อนี่ไม่ใช่นะคะ คุณจะเป็นพลังงานของคนที่พอมีพอกิน พอใช้อย่างพอเพียงนะคะ จะไม่ทำอะไรให้ตัวเองค่ะ เดือดร้อนแล้วก็ไปโทษที่สังคมไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่พลังงานเช่นนั้น7เหรียญคือผู้ที่เกิดมาแบบต่อให้ชีวิตนี้ไม่มีอะไรก็จะสร้างมันขึ้นมาได้ พอประมาณรู้จักเจียมตัวเจียมเนื้อเจียมใจนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ เป็นผู้ชายที่เชื่อในพลังของตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้ สามารถเป็นเสาหลักให้กับผู้อื่นได้ เป็นที่พึ่งให้กับคนรักครอบครัวได้ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ไม่ใช่พลังงานของคนที่จะมาขอความเท่าเทียมหรือว่าขอความเป็นธรรมใดๆกับผู้หญิงไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานแบบราชาเหรียญค่ะ เป็นผู้ที่เชื่อในความมั่นคง สร้างความมั่นคงเป็นปึกแผ่นได้ ยิ่งอายุเยอะเท่าไหร่นะคะ คุณจะยิ่งเข้าใจสัจธรรมในข้อนี้ คุณจะไม่โต้แย้งไม่โต้เถียงในเรื่องนี้เลยนะคะ คุณจะรับบทเป็นผู้นำเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าในชีวิตคุณนะคะ จะไม่ค่อยคิดอะไรเกี่ยวกับการอยากจะดึงใครเข้ามาในชีวิตเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าราชาถือเหรียญเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่ใครจะมาก็มาใครจะไปก็ไป ชอบก็อยู่ไม่ชอบก็ ออกไปเมื่อไหร่ก็ขอให้โชคดี คุณจะเป็นคนอย่างนั้นนะคะ คุณจะเป็นคนนิ่งๆค่ะ นิ่ง ไม่เรียกร้อง ไม่ขอให้ผู้ใดหรือไม่บังคับใครให้อยู่ในชีวิต ถ้าเขาไม่มีความสุขไม่อยากอยู่คุณก็ปล่อยเขาไป นี่คือสิ่งที่คนรอบข้างพูดถึงคุณนะคะ คุณมีความสุภาพบุรุษ คุณแมนในเรื่องนี้มากๆ แล้วคนที่เคยรู้จักคุณนะคะ ต้องเสียดายเสียใจแน่นอน ถ้าเกิดว่าในอดีตเขาจากคุณไปแล้วปัจจุบันค่ะ คุณตั้งตัวได้ คุณตั้งหลักได้ แล้วผู้ที่มีสัญลักษณ์แบบราชาถือเหรียญและเป็น7เหรียญ คนที่ช้าแต่มั่นคง ช้าๆแต่ยั่งยืน นี่คือคุณนะคะ คนที่ถอดใจลา คนที่ไปกลางคัน จะต้องเสียใจภายหลังอย่างแน่นอนค่ะ และใบนี้นะคะที่ดึงดูดคุณเข้ามาค่ะไพ่10ถ้วยแล้วก็ไพ่ราชาถือไม้เป็นคนที่ทำลงมือก่อนค่อยพูดทำแล้วค่อยพูดสำเร็จแล้วค่อยพูดระหว่างทางคุณจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยแนะนำใครนะคะเพราะว่าตัวเองยังทำไม่ได้คุณจะไปแนะนำใครได้อย่างไรคุณจะคิดเช่นนั้นนะคะสายโค้ชสายทฤษฎีคุณไม่เชื่อนะคะคุณจะดูจากคนที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆคนจริงที่เขาไม่ได้มาโฆษณาไม่ได้มาอวดอ้างแต่เขาทำชีวิตเขาสำเร็จได้อย่างแท้จริงคุณชื่นชมคนเหล่านั้นมากกว่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าแล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณเป็นพิเศษนะคะคืออะไรเอ่ย ด้านหลังของเราค่ะเป็นไพ่ The Star นะคะเป็นไพ่ของคนที่ใช้ความพยายามของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะพยายามกับตัวเองพิสูจน์กับตัวเองไม่ได้ต้องการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นมายอมรับนะคะแต่เป็นการพิสูจน์ใจให้กับใจของตัวเองให้กับชีวิตของตัวเองค่ะเป็นผู้ที่ไม่ชอบเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้ใดไม่ชอบความวุ่นวายใดๆด้วยนะคะชอบนะเวลาที่เห็นคนอื่นได้ดีคุณก็ยินดีด้วยคุณอยากประสบความสำเร็จแต่คุณไม่อิจฉาใครคุณจะไปตามเส้นทางของคุณนะคะแล้วคุณก็จะได้รับรางวัลแห่งชัยชนะเช่นกันค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณสำหรับผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาในแรนดอมนี้นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะอย่างแรกที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะจุดจบคือจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่ค่ะสิ่งที่ผู้อื่นพูดถึงคุณตอนนี้นะคะเป็นสิ่งที่คุณเพิ่งเปลี่ยนผ่านชีวิตคุณนะคะคุณอาจจะเพิ่งโยกย้ายหรือว่า มีการปรับเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่คนกำลังพูดถึงเหตุการณ์นี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่จบลงไปก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ายังไงต่อคะอย่างไรต่อหกไม้นะคะโอ้โหปาฏิหาริย์จริงๆใครหลายๆคนที่อยู่รอบตัวคุณรอบข้างคุณนะคะเขาเคยคิดว่าคุณเนี่ยจะลุกขึ้นมาไม่ได้แน่ในวันที่คุณล้มในวันที่คุณค่ะถูกถอดถอนออกจากบางเรื่องนะคะแต่คุณกลับพลิกชีวิตตัวเองได้เป็นหกไม้เห็นไหมคะจากคนที่ไปต่อไม่ไหวกลายเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ รับชัยชนะแบบน่าอัศจรรย์ราวกับปาฏิหาริย์นี่คือสิ่งที่คุณทำให้คนอื่นทึ่งนะคะคุณทำได้จริงคุณมีพลังงานที่ทำให้คนอื่นเหลือเชื่อได้ทุกเมื่อนะคะใบต่อไปค่ะคุณได้อะไรเอ่ย9มาอีกแล้วค่ะ9เหรียญนะคะกินดีมีสุขค่ะในช่วงเวลาที่คุณอยู่ในสังคมที่ ต้องอัพเวลต้องแข่งขัน ชีวิตของคุณอ่ะจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะมีดาวแห่งราชาโชค ดาวแห่งชัยชนะ แต่มันไม่ปิติสุข แต่พอคุณมาอยู่คนเดียวนะคะทำงานกับตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ถึงแม้ว่าคุณยังทำงานร่วมกับคนอื่นบ้างนะคะ แต่คุณปิดกั้นเรื่องส่วนตัวของคุณค่ะ คุณไม่เปิดเผยกับผู้ใด คุณถึงค้นพบว่านั่นคือความสุขที่แท้จริง คุณให้เกียรติตัวเอง คนอื่นก็เริ่มให้เกียรติคุณ คุณไม่ใช่คนที่จะใจดีไปกับทุกคนนะคะ คุณมีอาณาเขต คุณมีขอบเขตที่ชัดเจน 9เหรียญก็เลยเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ผู้ที่มีอำนาจในตน ผู้ที่ทำให้คนอื่นรู้สึกเกรงใจเป็นอย่างมากนะคะ และนี่คือสิ่งที่ใครหลายๆคนกำลังพูดถึงคุณ เขามองว่าคุณน่ะไปเจอขุมทรัพย์อะไรบางอย่างแน่เลย คุณน่ะเคยอยู่ในจุดที่ล้มแทบจะลุกไม่ขึ้นด้วยซ้ำ คุณกลับพลิกชีวิตคุณขึ้นมาได้ คุณกลับมาแบบน่าอัศจรรย์น่ะ คุณทำได้ยังไง นี่คือสิ่งที่ใครหลายๆคนนะคะ พูดถึงคุณเป็นอย่างมากค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะ 2เหรียญค่ะ จริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่คุณไปเจอมา มันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในพลังงานอัศจรรย์ หรือว่าพลังงานปาฏิหาริย์ พลังงานคงกระพันใดๆไม่นะคะ คุณไปเจอกฎแห่งการเปลี่ยนแปลง กฎแห่งจักรวาลค่ะ 2เหรียญนะคะ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ความจริงคือการเปลี่ยนแปลง อะไรที่ว่าแน่คือความไม่แน่นอน ฉะนั้นค่ะการรักษาสมดุลคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด การยึดมั่นถือมั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องคิดอีกต่อไปค่ะ พลังงานการแลกเปลี่ยน การไม่เก็บสิ่งใดมาใส่ใจ แล้วก็ไม่ได้เมินเฉยกับอะไรจนเกินไป คุณเลือกเส้นทางสายกลางค่ะ คุณได้เข้าสู่เส้นทางที่สมดุลอย่างแท้จริงนะคะ แล้วคนอื่นค่ะ หลายๆคนนะคะ ที่คิดว่าตัวเองค่ะ ผ่านบททดสอบ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ผ่านบททดสอบเลยก็ได้นะคะ พอเห็นคุณผ่านบททดสอบค่ะ เริ่มรู้สึกสงสัย เกิดความอิจฉาเล็กๆนะคะ อยากจะต่อสู้อยากจะต่อกรกับคุณค่ะ แทนที่ความโชคดีนั้นมันจะเป็นของเขา แทนที่เขาจะวิ่งแซงหน้าคุณ คุณกลับเป็นผู้ที่ชนะแบบชั่วข้ามคืน คุณทำได้ยังไง สร้างความสงสัยให้ใครบางคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชาริออตค่ะ คนคนนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องหายไปจากคุณ เขาอาจจะหายไปจากหน้าจอออนไลน์หรือไม่อัปเดตชีวิตของเขาเลยก็ได้นะคะ ช่วงหนึ่ง เพราะเขาสงสัยว่าคุณเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ยังไง เขาอยากเปลี่ยนชีวิตของเขาบ้าง มีอยู่จริงนะคะ คนที่เห็นคนอื่นดีขึ้น แล้วก็อยากจะดีตาม ซึ่งมันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ดีกว่าอิจฉาจมปากแล้วก็ไม่พัฒนาตัวเอง ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจะไม่ค่อยน่ารัก แต่คุณค่ะ คุณทำให้เขาอยากจะหลบไปเปลี่ยนตัวเองบ้าง อยากจะไปจำศีลเพื่อเปลี่ยนปลดล็อกเปลือกของตัวเองบ้างนะคะ คุณเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ อุ๊ย คนนี้พลังงานดีนะคะ ขี่นกลอยมาเลยค่ะ ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ จุดจบคือจุดเริ่มต้น คุณเป็นตัวอย่างที่ดี คนที่กำลังพูดถึงคุณในตอนนี้นะคะ พูดแบบคุณเป็นคนที่มีพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง คุณทำให้ใครหลายๆคนค่ะ ข้ามจากยุคเก่าไปสู่ยุคใหม่ จากคนที่ไม่เคยคิดที่จะทำออนไลน์ ก็อาจจะไปทำออนไลน์ได้นะคะ จากคนที่ไม่กล้าแสดงออก ก็จะกลายเป็นคนที่แสดงออก คุณเปลี่ยนความคิดของคนอื่นได้ เพราะคุณเป็นตัวอย่างค่ะ คุณทำให้เขาเห็น เหมือนคุณไปเห็นคนอื่นแล้วคุณเปลี่ยนตัวคุณ คุณเองก็จะอยู่ในเวอร์ชั่นนั้นค่ะ คือเป็นตัวอย่างทำให้คนอื่นเปลี่ยนตามคุณนั่นเองค่ะ ใบสุดท้ายนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย ไพ่ใบนี้นะคะ กาลเวลาค่ะไร้ขีดจำกัดจริงๆ ไพ่ไหนถือดาบนะคะ คุณเป็นคนที่มาก่อนกาล คุณเป็นคนที่มีโอกาสได้เห็นตัวอย่างในอนาคตนะคะ ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นหมอดูหรือว่าเป็นนักทำนายแต่อย่างใด แต่ว่าคุณมีโอกาสได้เห็นอนาคตจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในความฝันในเรื่องราวที่คุณบังเอิญเจอในคลิปนะคะ มันเปลี่ยนมันปลดล็อกมุมมองคุณไปเลย คุณเป็นเหมือนคนที่ย่อเวลาย่นเวลาได้ มันก็เลยเกิดเป็นไพ่ The Death กับไพ่หกไม้ ชั่วพริบตาชั่วข้ามคืนค่ะ คุณปลดล็อกคุณเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความเชื่อ คุณก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องราวนี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ แรนดอมนี้ค่ะออกมาการันตีกับคุณว่า คุณจะพลิกชีวิตของตัวเองได้ คุณจะทำให้คนอื่นทึ่ง คุณจะเจอบทความเจอคลิป หรือเจอสิ่งที่เกิดขึ้นในฝันของคุณก็ได้นะคะ เป็นประตูมิติ มันเกิดขึ้นกับที่ใดก็ได้นะคะ จะเกิดขึ้นกับอะไรก็ได้ คนเราจะมีจุดเปลี่ยน มีจุดพลิกผันทำให้เรากลายเป็นอีกคนหนึ่ง เป็นเราในเวอร์ชั่นใหม่ เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ไม่มีวันย้อนกลับไปเป็นคนเดิม เป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ ขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาค่ะ เจอสิ่งที่ใช่ เจอสิ่งที่ใจปรารถนา คลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ